ความผูกพันระหว่างเด็กกับธรรมชาติมีอยู่ทุกหนทุกแห่งค่ะ เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นเองในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ซึ่งเราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆร่วมกันในทุ่งแสงตะวันตอนก่อนๆ จนกระทั่งถึงตอนนี้ค่ะ เรื่องราวการทำบุญพิธีเรียกขวัญเจ้าแม่โพสพของชาวกะเหรี่ยงจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเด็กๆได้สนุกสนานและมีบทบาทในพิธีกรรมด้วยค่ะ เสียงดนตรีและลีลาการเต้นรำที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยง นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีเรียกขวัญเจ้าแม่โพสพที่บ้านเสน่ห์พล่อง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นหมู่บ้านคนเชื้อสายกะเหรี่ยง ซึ่งยังเคร่งครัดในประเพณีดั้งเดิมอยู่มากค่ะ ในฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวไร่ มีพิธีเรียกขวัญเจ้าแม่โพสพเพื่อขอบคุณพิบือโย แม่โพสพ ผู้เป็นเทวดาอารักขาข้าวให้กับชาวกะเหรี่ยง ตลอดฤดูการทำนาที่ผ่านมา ในอำเภอสังขละบุรีมีกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ถึงสามตำบลค่ะ กระจายอยู่ตามหุบเขาแคบๆและห่างไกล ในวันพิธีทำบุญเรียกขวัญเจ้าแม่โพสพ ชาวกะเหรี่ยงทุกสารทิศ พากันเดินทางข้ามน้ำข้ามเขาเป็นเวลาถึง สองสาม วันค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ เด็กๆต้องร่วมในพิธีเกือบทุกขั้นตอน รวมทั้งการแสดงเต้นและฟ้อนรำค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้สองคนที่เดินนำหน้าคือสมชายกับเมตตา ส่วนที่เดินตามหลังชื่อโอภาสกับเกริกศักดิ์ ทั้งหมดเป็นกะเหรี่ยงไม่มีนามสกุลนะคะ เรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านหินตั้ง สังขละบุรี ซึ่งเป็นอำเภอติดชายแดนไทยพม่า เด็กๆบอกว่ามีการทำบุญเรียกขวัญเจ้าแม่โพสพ เพราะตอนเริ่มจะปลูกข้าว ได้มีพิธีอัญเชิญแม่โพสพมาช่วยดูแลต้นข้าวค่ะ เมื่อได้ข้าวมาแล้วจึงต้องทำพิธีขอบคุณ มีการนำข้าวเปลือกและเมล็ดพันธุ์ข้าวมารวมกัน สวดมนต์และผูกข้อมือให้พรกันด้วยค่ะ ในวันงานประเพณีอย่างนี้ เด็กๆมีความสุขกันมากค่ะ ได้เจอเพื่อนนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ มีการละเล่นการแสดงต่างๆ พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย ล้วนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าประจำเผ่าแบบเต็มยศ มีทั้งสโรง ผ้าถุง เสื้อ และย่ามซึ่งทอลายสวยงามมากค่ะ ชาวกะเหรี่ยงได้ชื่อว่าเป็นชนเผ่าพิทักษ์ป่า เพราะวัฒนธรรมของกะเหรี่ยงไม่นิยมการตัดไม้ ปลูกข้าวไร่เฉพาะพอกินในครัวเรือนค่ะ ไม่ถางป่าเพราะถือว่าชีวิตต้องอยู่กับป่า หมู่บ้านนี้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมาประมาณ สองร้อย ปีแล้ว การแผ้วถางป่าเกิดขึ้นน้อยมากเมื่อเทียบกับชนเผ่าอื่นๆ
ในระหว่างการเดินทางเพื่อถ่ายทำรายการทุ่งแสงตะวัน เราได้พบเห็นกิจกรรมของเด็กๆมากมายในวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งล้วนแต่น่าสนใจค่ะ แต่ในระหว่างการถ่ายทำนั่นเองก็เกิดเรื่องราวต่างๆที่ไม่คาดคิดขึ้น น่าสนใจเช่นเดียวกัน คอยดูสิคะ
นี่คือเด็กๆลูกหลานเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พวกสัตว์อะไรบ้างล่ะคะหมอกที่มันมากินตรงเนี้ย
เด็กๆมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับป่าและสัตว์ป่ามาก เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาตลอด ตอนนี้กำลังคุยกันที่โป่งใกล้ๆบ้านพัก
เก้งมาหรือเปล่าคะ อะไรมามากที่สุด
ทั้งหมดเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เก้งกับกวางเหรอคะ
ประกอบด้วย
ค่ะ มันมาตอนไหนล่ะคะตอน
หมอก ฝน
ตอนกลางคืน
อ้น และตุ่น
ตอนเช้ามาไหม
มา
คนที่ใส่เสื้อสีชมพูนั่นล่ะค่ะหมอก
กินไม่กิน
เป็นคนเฉลียวฉลาดและมีความรู้มากทีเดียว
ไม่กินเหรอคะเสือมันกินอะไร
กิน
แต่ระหว่างการถ่ายทำ
กินคนกินเก้ง
หมอกก็เกิดอาการเผลอครั้งสำคัญ
แล้วกินอะไรอีก กระต่ายกินไหม
กิน
เออ แล้วอยู่ที่นี่ที่เด็กๆเห็นเสือเนี่ยเห็นตอนไหนล่ะคะ
ตอนนั้น
ระวังอย่าล่างโป เดี๋ยวจะเห็นอย่างอื่น เห็นแล้ว นั่งนิ่งๆหน่อย นั่งลงนั่งลง
ต้องตั้งต้นกันใหม่ค่ะ
ตรงดินโป่งตรงนี้เนี่ยมีใครมาช่วยทำให้มีอาหารมากขึ้นไหมคะ
คราวนี้หมอกทำได้ดี ทุกอย่างลุล่วงไปเป็นส่วนใหญ่
ใครมาช่วยทำคะ
แต่ฝนสิคะ ชอบส่งเสียงดังเวลาถ่ายทำ
ใครมาช่วยทำ
จนพี่หมอกดุ
ลุงแม็กครับ
พี่นกก็ดุด้วย
ลุงแม็กกับลุงเรียบช่วยทำใช่ไหมคะ
ก็เลยเกิดอาการประท้วงเงียบ
แล้วเวลาลุงแม็กกับลุงเรียบมาช่วยทำตรงนี้เด็กๆมาช่วยทำอะไรคะหมอก
รดน้ำครับ
มารดน้ำให้เกลือมันละลายใช่ไหมคะ
โอ้
อ๋อค่ะ
กว่าจะฟื้นคืนเหมือนเก่า ก็ต้องง้อกันนิดหน่อย แต่เด็กๆที่นี่ส่วนมากร่าเริงอยู่แล้ว เพราะมีที่วิ่งเล่นกว้างๆ
ใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน
มีกิจกรรมต่างๆมากมาย
เด็กๆรู้เหรอคะลุงเรียบ เก้งมันจะมามากตอนเช้าเหรอคะ
โดยเฉพาะ การทำดินโป่งให้เก้งกวางลงมากิน
เสร็จแล้ว โป่งนี้ก็จะมีเกลือแร่ไว้ให้สัตว์ป่ากิน
ในเขตที่ทำการศูนย์วิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ
เพื่อนไม่จ้าเธอมาจากไหน จากต้นไม้หรือในทุ่งหญ้า จากภูเขาจากลำเนาป่า แต่ตัวฉันนั้นมาก็จากบ้านยังไง เพื่อนมีเขาแต่ฉันมีผม ฉันกินขนมแต่เพื่อนกินยา เพื่อนวิ่งเร็วเพราะมีสี่ขา ฉันวิ่งช้าสองขาก็พอใจ เพื่อนใหม่ของฉันแตกต่างกันทุกอย่าง เพื่อนใหม่ของฉันเรารักกันก็เพราะความต่าง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เธอฉันร่วมใจ แตกต่างแค่ร่างกาย แต่ใจคล้ายกัน
ที่ภาคใต้ค่ะ คงจะจำกันได้ นี่คือบ้านทุ่งแหลมไทร อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง คนในหมู่บ้านรวมทั้งเด็กๆ มีกิจกรรมเฝ้าไข่เต่าทะเลไม่ให้คนเก็บไปขาย เพื่อจะให้มันฟักออกมาเป็นตัว
เมื่อกี้เด็กๆสงสัยว่ายังไงนะมันจะออกเมื่อไหร่
ลงทะเลไป เด็กๆบอกว่า
เอ่อ
อยากจะช่วยลูกเต่าให้ลงไปหาแม่ในทะเล
เอ่อสุมิตเดี๋ยวอย่างนี้ก็แล้วกันเริ่มต้นนี้นะสุมิต
แล้วก็สมมุติตัวเองเป็นเต่า พากันคลานลงทะเลไปเลยค่ะ ภาพนี้ทั้งสวยงามและมีความหมาย คุณสุริยนต์จองลีพันธ์ซึ่งเป็นคนดูแลการถ่ายทำอยู่ รีบฉวยโอกาสเก็บภาพสำคัญไว้ จนตัวเองหลุดเข้ามาอยู่ในกล้องค่ะ ต้องถ่ายทำใหม่อีกครั้ง
ออกเดินมา ตื่นตาดูท้องฟ้าก่อเมฆเป็นรูปดาวอย่ามัวนอน หลับหาวฝันหวานกลิ่นหอมของคลื่น รอให้สู่ ตื่นจากฝัน มีน้ำรอริน หากเหน็บหนาวเรามีแสงอุ่น อย่ากอดหิน มีนุนรองกายตื่นดูโลกงามๆตามต้องการ ตื่นจากฝัน มีน้ำรอริน หากเหน็บหนาวเรามีแสงอุ่น อย่ากอดหิน มีนุนรองกายตื่นดูโลกงามๆตามต้องการ
ตอนที่เด็กๆมีความสุขเหมือนหลุดไปในโลกแห่งความฝัน คือทุ่งแสงตะวันตอนนักเล่านิทานค่ะ คุณเทพสิริสุขโสภา นักเล่านิทานพเนจร ผ่านเข้ามาในโรงเรียนบ้านซองกาเรีย สอนวาดรูป และเล่านิทานให้ฟัง หลังจากนั้นนะคะ ความฝันมากมายที่แอบซ่อนไว้ ก็ปรากฏออกมาอย่างเต็มที่ เด็กๆ ผลัดกันเล่านิทานอย่างสนุกสนานตื่นเต้นค่ะ
นี่คือเจ้าหญิงแตงอ่อนหรือเปล่าคะอ่า
ครับ เจ้าหญิงแตงอ่อนไม่ยอมแล้วก็เขาเอาหมอมาครับทำต้องยอมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พี่เขาก็หนีไปอยู่ที่อื่นครับ ต้องจากกัน
อืม
แล้วก็มี ผู้หญิงแล้วก็ ที่เมียเมียเมียใหญ่นะครับเขาไม่พอใจครับ
อืม
เขาบอกว่าใครท้องก่อนจะได้เป็นเมียเมียใหญ่แล้วก็เจ้าหญิงแตงอ่อนท้องครับ
อ๋อ
เขาไปเตะตอน
อุ๊ยอะไรมาแล้ว
ตอนท้องน่ะแค่
อืม
มาวันหนึ่ง ตากับยายไปเที่ยวป่า
ค่ะ
ในป่าก็มีนก ตัวเดียว นกค้างคาว เขายิงมา
อืม ค่ะ
ได้ตัวตัวขนาดนี้ครับ
ท่ามกลางความสุขในโลกกว้าง นอกจากจะสนุกสนานแล้ว กิจกรรมบางอย่าง ก็กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเด็กๆได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเข้มแข็ง เช่น เด็กๆในชมรมเด็กรักนกบ้านท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีพระและครูเป็นกำลังใจ มีกิจกรรมการดูนก ศึกษาธรรมชาติ และต่อต้านการล่านก จนตอนนี้ในหมู่บ้านไม่ค่อยมีคนยิงนกมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
นี่คือวันที่ฉันภาคภูมิ ติดเหรียญรางวัลวาวแวว ประกายสดใสอิ่มใจสุขใจ จะเอาไปอวดใครใคร แล้วจะเก็บความภูมิใจเก็บไว้ เก็บไว้เพื่อเตือนหัวใจ จะดูแลบ้านของนก จะอยู่เป็นเพื่อนเธอ ฉันมีนกที่ร่าเริงในใจ
ท่ามกลางสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ยังมีธรรมชาติที่เอื้ออาทรมนุษย์อยู่บ้าง เด็กๆ ร่าเริงสนุกสนานและมีความสุข มากบ้าง น้อยบ้าง ในสภาพความเป็นอยู่ที่ต่างๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นลูกชายชาวนาที่ขอนแก่น
โตขึ้นจ่อยอยากจะเป็นอะไรคะ
ชาวนา
อยากจะเป็นชาวนา
ชาวนา
เป็นชาวนานี่มันดียังไงล่ะคะ
ได้ข้าวครับ
เพราะมันได้ข้าวแสดงว่าตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่ดีของชาวนานะคะ
ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งนี้ที่เคยพ่อเคยเล่าขาน ว่ามีสมบัติมากมาย ว่ามีอะไรซ่อนอยู่จึงออกไปดูคนดูไม่เจอ ก็เลยกลับมาถามพ่อว่า ทำไมไม่เห็นเจออะไรเลย พ่อก็หัวเราะก่อนตอบ อีกไม่นานหรอกเจ้าจะเห็น ความฝันที่เราหวานความหวานที่เราหา วันเวลา จะนำพา ต้นกล้าที่เติบใหญ่ หัวใจจะเรียนรู้มือเรียวนั้นเกี่ยวรวงดวงใจเกี่ยวสัมพันธ์ ทุ่งแห่งความฝัน เติบโตไปด้วยกัน จะนานเท่าไร ยังจดจำ
เด็กชายต้นตัวเล็กที่เรียนรู้โลกไปพร้อมๆกับน้องชาย
เรื่องผมเลี้ยงน้อง วันหนึ่งผมเลี้ยงน้อง แม่ไปทำนา น้องดื้อมาก ผมจึงเอาของเล่น น้องก็ไม่ดื้อ ผมพาน้อง ไปหาแม่ แม่ก็กลับบ้าน ผมก็พาน้องไปซื้อขนม น้องกินขนมหมด ผมก็พาน้องกลับบ้าน เรื่องฉันไปหาบข้าว วันเสาร์อาทิตย์ฉันไปหาบข้าวตอนเช้าทุกครั้ง พอฉันเหนื่อยฉันก็พัก พอฉันหายเหนื่อยแล้วฉันก็หาบต่อข้าวหนักมาก ฉันหาบทีละฟ้อน พอถึงตอนเที่ยงฉัน
ปกติแล้วสภาพแม่น้ำตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากแค่ไหนล่ะคะ
ก็เปลี่ยนตรงสีน้ำค่ะ
ชีวิตลูกแม่น้ำท่าจีนแห่งคลองบางกระจันนครชัยศรี
ค่ะ เมื่อก่อนนี่มันใสขนาดไหนล่ะคะ
ใสจนเห็นของสิ่งของข้างล่างอะค่ะเช่น
ค่ะ
พวกดิน พวกแก้วหรือเศษไม้ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ก็ขุ่นไปมากแล้ว ทำไมมันถึงขุ่นได้ขนาดนี้ล่ะคะ สุภัตตาคิดว่า
เพราะว่าพวกไอ้นั่นข้างบ้านเรือนเคียงนี่ก็ชอบทิ้งขยะมาค่ะ
อืม ค่ะ แล้วยศล่ะคะ ยศว่ายน้ำเล่นน้ำบ่อยหรือเปล่าคะ
บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำขุ่นไหมคะ
คุณครับ
แม่น้ำที่เด็กๆอยากจะให้เป็นนี่อยากจะให้เป็นแบบไหนคะ
สะอาดแล้วก็ไม่มีผักสวะหรือว่าไม่มีขยะมูลฝอยลอยมาด้วยค่ะ
ค่ะ เวลาพายเรือไปเนี่ยระหว่างทางเราจะเห็นอะไรบ้างล่ะคะ
บางครั้งก็เห็นต้นไม้ข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็เห็นพวกนกค่ะ
ค่ะ และหนูชอบอะไรมากที่สุดล่ะคะ
ชอบนกค่ะ
ลาลาฉันร้องลำนำเสียงดังก้องไปบทเพลงแทนความในวันนี้ที่รอลันลาลันลันลาผู้ป่าร้องตามเคล้าคลอต่างรอคอยบรรเล งเสียงเพลงอีกครั้ง จิตใจ นั้นพร้อมยอมเอาทั้งใจ ทุ่มเท ตอบแทนความดีและน้ำใจ ที่ใครให้อาศัยพึ่งพาทุกวัน และเรื่อยไปจนนานแสนนาน
แก้ไข้
การเรียนรู้ธรรมชาติและความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรในป่ากว้างของเด็กๆลูกหลานหมอยา
ยอดมันกินได้ กินได้ อืม โอ้ยพอแห้งเลย
มัน
ถามเลย
คือมีสองตอนนี่
อืมมันเกิดนำกันมันเกิดเฮี้ยงกัน อันนี้เอาไปเฮ็ดยาแก้ไข้ ส่วนทางใต้นี่เอาไปฝนส่วนนี้ปลูก กินยอดก็ได้ อ่า ไปลวกกินเอาไว้นึ่งใส่ปลาก็กินได้ยอดมัน แซ่บดี
ดินอุ้มต้นไม้ ต้นไม้ยังรากลงพื้นดิน เก็บกินไว้ใช้ เท่าที่จำเป็น ป่าดงพงพี มากมีเรื่องราว เก็บเอาไว้ใช้ เล่าขานกันสืบไป ป่าดงพงพี ป่าดงพงพี มากมีเรื่องราว เก็บเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้เล่าขานกันสืบไป เก็บเอาไว้ใช้ เล่าขานกันต่อไป
เด็กชายในเมืองซึ่งเรียนรู้โลกด้วยกล้องถ่ายรูปถ่ายภาพธรรมชาติอันสวยงาม
ตอนนี้เป็นฤดูหนาวค่ะ เป็นฤดูกาลแห่งดอกไม้บาน เต็มไปด้วยสีสันที่สวยงามและความสนุกสนาน พอย่างเข้าสู่ฤดูแล้ง ทั่วทั้งท้องทุ่งก็กลายเป็นสีน้ำตาล มีดอกจานบานอยู่ทั่วไปตามหัวไร่ปลายนา ยิ่งถ้าเป็นช่วงปิดเทอม เด็กๆก็จะยิ่งมีอะไรต่อมีอะไรทำเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นการตีผึ้งจับปลาขุดกบ และพอย่างเข้าสู่ฤดูฝนโน่นล่ะค่ะ กิจกรรมต่างๆของเด็กๆก็จะเปลี่ยนไปอีก ตามเวลาที่เปลี่ยนไป ตราบใดที่ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์ เสียงหัวเราะของเด็กๆก็จะยังคงดังต่อไป ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ตาม